สวัสดีตอนเช้ากับกาแฟกับกาแฟร้อนร้อนวิ Napa Texas วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ วันนี้เราก็จะดื่มกาแฟร้อนๆทำเองที่บ้าน แล้วก็จะมีข้าวต้มปลาแซลมอน ข้าวที่นึ่งกับทำกับข้าวหรือนึ่งไว้กินเมื่อวานที่เหลือค่ะ ข้าวต้มปลาแซลมอน อ่า เราก็จะตั้งไฟ ต้มน้ำร้อนเสร็จแล้วเราก็จะตั้งน้ำน้ำเปล่าใส่ข้าวทิ้งไว้ แล้วก็จะมาทำกาแฟกิน อ่า อันนี้เขาเรียกดีฟเนาะ แต่ใช้กานี้คือว่ามันมันเก็บความร้อนได้ดี ก็ชงแบบจะบอกไงดี เอาบรรยากาศ เอาบรรยากาศกลิ่นหอมคลุ้งของกาแฟลอยขึ้นมาเตะจมูก ทำให้รู้สึกสดชื่น ร่างกายต้องการคาเฟอีนใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม วันนี้ก็จะเป็นกาแฟร้อน กาแฟดำนะ กาแฟดำดี ช่วย ช่วยให้เรา alert ช่วยลดความอ้วน ทานกาแฟดำนี่ดีต่อร่างกาย ดีต่อระบบขับถ่ายเนาะ อ่า เราก็จะเติมน้ำร้อนอีกรอบ อันนี้ลองแบบนี้ก่อน ดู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  อื้อหือชนะเลิศ ดู อ่ะ พักไว้ก่อน ปล่อยให้กาแฟค่อยๆ ดีบลงเนาะ อ่ะ อ่ะ รอรอพักนิดหนึ่ง เห็นไหมฟองฟอดแล้วกลิ่นก็จะคลุ้งทั้งบ้าน กลิ่นก็จะคลุ้งทั้งบ้าน ชอบ ข้าวต้มเนี่ย กินตอนร้อนๆตอนเช้าจะดี อาหารเช้าบำรุงกำลัง ช่วยให้เราอ่านหนังสือ เอ่อ สร้างความจำดี อาหารเย็นนี่ทำให้อ้วน แต่อาหารเช้านี่คือกำเป็นพลัง อาหารเช้าอาหารเที่ยงสมควรต้องกิน อาหารเย็นจะนอนแล้วเราไม่ได้ออกกำลังไม่ได้ทำอะไร เราไม่สมควรกิน อาหารเช้าเป็นมื้อที่สำคัญ กาแฟนี่ก็ขาดไม่ได้ แต่ไม่ได้ดื่มทุกวันนะคะ กาแฟ วันเว้นวัน จะดื่มวันเว้นวัน ดูฟองฟอสนะ หอมใช่อ่ะ คนข้าวนิดนึง อ่า คนข้าวนิดนึง ยังใส่ชุดนอนอยู่นะ ตื่นขึ้นแต่เช้าละ ก็มาอ่านหนังสือ อ่านหนังสือ อ่านหนังสือเสร็จ พอสายๆก็มาทำกับข้าว มาดื่มกาแฟ เพราะจะง่วงละ ตื่นแต่ตีสี่ทุกวันอะ ตีสี่ครึ่ง ตีสี่ครึ่ง อ่านหนังสือ อ่า สายๆมาก็มาทำกับข้าวไปกิน แล้วก็ไปอาบน้ำ คือกิจกรรมของช่วงนี้เนาะ อันนี้ปลาแซลมอน นั่นเดือดแล้วจะเอาปลาแซลมอนใส่ ปลาแซลมอนนี่ เอ่อ เราซื้อมากินตั้งแต่เมื่อวานก่อนแล้ว แต่กินไม่หมด ก็เลยมาทำข้าวต้ม เราไม่เคยทิ้งของนะคะ เราก็จะมาทำอย่างนั้นอย่างนี้ทำอย่างอื่นกิน ในข้าวต้มเราก็จะมีปลาแซลมอน อ่า มี เอ่อ ขิง ขิงใส่ เกลือใส่ มีขิง มีเกลือใส่เข้าไป ต้มให้เดือด นะ น้ำกาแฟเราก็มาตกที่กาแฟกัน ค่อยๆให้มัน เอ่อ ไหลผ่านไปผ่านเม็ดกาแฟ มันจะได้กาแฟที่รสชาติกลมกล่อม เนี่ย น้ำเราน้อยใช่ไหม เราก็เลยเอาน้ำที่จะชงกาแฟไปเติม แต่กาแฟเราก็พอละ โอเค รอเสิร์ฟ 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 ชีวิตก็เรียบง่าย เวลาไอไอของเอ่อความร้อนมันขึ้นนะ ก็ทำให้กาแฟนี่หอม ทำให้รู้สึกสดชื่น <laughs> ใส่ชุดนอนอยู่เลย <laughs> ชีวิตแต่ละวันค่อยๆผ่านไป ผ่านไป ผ่านไป การทำกับข้าวกินเองก็ดีนะ ประหยัด ถูกปากด้วย ถูกปากถูกใจ อ่ะ อันนี้ก็คือเสร็จแล้ว สุกละ พร้อมเสิร์ฟแล้ว พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะ แล้วเราก็จะกลับมา กินข้าวต้มปลาแซลมอนกัน ก็จะใส่เครื่องปรุงก็จะมีหอม เอ่อ แล้วก็ไออะไร อันนี้น้ำน้ำซีอิ๊ว น้ำซอส ใส่เพิ่มรสชาติ แต่ไม่ใส่พริกวันเนี้ย มันมีหอมกับพริกไทยดำ คนๆแล้วก็ใส่เข้าไป คนๆให้เข้ากัน อืม คนโคเลให้เข้ากันก่อน จากนั้นก็ชิมรสชาติได้ นี่ น่ากินมากนะ อืม อันกินง่ายๆ สบายๆ อืม ชิม แซ่บหลายเด้อ ขอบคุณนะคะที่ติดตามและรับชมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย